ในขณะที่การต่อสู้ในเขตอยุธยายังคงรุนแรง เสียงคำรามของศัตรูกระทบกับหูของทุกคน สายฟ้าของพระเจ้าเสือกระพริบเป็นจังหวะดังกึกก้องไปทั่วท้องฟ้า ขุนสิงห์และโกษาปานยืนเคียงข้างกัน ขณะที่พวกเขามองดูการเคลื่อนไหวของศัตรูที่เริ่มล่าถอยไปยังพื้นที่นอกเขตอยุธยา พวกมันเริ่มถอย ขุนสิงห์ตะโกนด้วยความตื่นเต้นขณะที่เขามองเห็นการตั้งหลักของศัตรู เราไม่ควรให้พวกมันหลบหนีไปได้ ไม่ต้องห่วงข้าและพระเทพราชาจะตามไป พระเจ้าเสือยืนยันขณะที่เขาส่งสัญญาณให้ทุกคนเตรียมตัวสำหรับการตามล่า เมื่อศัตรูเริ่มถอยไปจนถึงชายแดนของอยุธยา พระเทพราชาได้ใช้พลังลาวาของเขาเพื่อสร้างอุปสรรคที่ป้องกันไม่ให้ศัตรูหลบหนี เราจะไม่ให้พวกเขาหลบหนี เขาตะโกนขณะที่เขาเรียกช้างลาวาขึ้นมาอย่างไม่จำกัด โดยมีลาวาที่ร้อนแรงพุ่งออกมา ทันใดนั้นเสียงคำรามของแม่ทัพเหล็กและแม่ทัพอีกห้าคนก็ดังก้องขึ้นมา พวกเขาเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งและดุดัน โดยทุกคนมีพลังพิเศษที่แตกต่างกันไป แม่ทัพเหล็กที่มีธาตุเหล็กเป็นแกนหลักได้เป็นผู้นำการโจมตี ขณะที่แม่ทัพอีกห้าคนก็เคลื่อนที่เข้ามาใกล้ พวกเราจะยุติการต่อสู้ในครั้งนี้ แม่ทัพเหล็กกล่าวด้วยเสียงอันทรงพลัง ขณะที่เขายืนอยู่เคียงข้างแม่ทัพทั้งห้า และชี้นิ้วไปยังพระเทพราชา เราจะหยุดยั้งพวกเจ้าให้ได้ พระเทพราชาตอบด้วยความมั่นใจขณะเขาพร้อมที่จะสู้กับแม่ทัพทั้งห้า การต่อสู้เริ่มขึ้นอย่างดุเดือด พระเทพราชาใช้พลังลาวาของเขาสร้างคลื่นลาวาที่ร้อนแรงพุ่งไปข้างหน้า แต่แม่ทัพเหล็กก็พร้อมรับมือและใช้ skill ปรับเปลี่ยนรูปแบบเหล็กในการป้องกันตัวเอง ทำให้ลาวาไม่มีทางเข้าใกล้ได้ แม่ทัพเหล็กและพระเทพราชาต่อสู้กันอย่างไม่ลดละ ฟ้าดินสะเทือนจากแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้ของพวกเขา เสียงปะทะกันของพลังทั้งสองก้องไปทั่วบริเวณ จนชาวบ้านในอยุธยาต้องหาที่หลบภัยเพื่อความปลอดภัย พวกเราจะไม่ให้เจ้าชนะ แม่ทัพหนึ่งตะโกนขณะที่เขาใช้พลังของเขาในการโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่า รับมือกับความร้อนแรงของลาวา พระเทพราชาตอบโต้ขณะที่เขาเรียกช้างลาวาขึ้นมาเป็นจำนวนมาก เพื่อช่วยในการโจมตีและป้องกันในเวลาเดียวกัน ในขณะนั้นพระเจ้าเสือและทุกคนรออยู่ข้างสนามรบ เนื่องจากความร้อนของลาวาที่พระเทพราชาปล่อยออกมานั้นรุนแรงเกินไป เราไม่สามารถเข้าไปได้ โกษาปานพูดอย่างหนักใจขณะที่เขามองดูการต่อสู้ที่เกิดขึ้น ให้พระเทพราชาเป็นผู้จัดการกับพวกเขา ขุนสิงห์กล่าว เราเพียงแค่รอคอยเวลาที่เหมาะสม การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปแม้พระเทพราชาจะต่อสู้อย่างเต็มที่ แต่การรวมพลังของแม่ทัพเหล็กและแม่ทัพอีกห้าคนก็ดูเหมือนจะทำให้เขาต้องลำบากใจ ฟ้าดินยังคงสั่นสะเทือนจากการต่อสู้ที่ดุเดือดนี้ ขณะที่ผู้คนในอยุธยาเฝ้าดูเหตุการณ์ด้วยความหวาดกลัว และพระเจ้าเสือและเพื่อนของเขารอคอยที่จะได้เข้าร่วมต่อสู้เมื่อถึงเวลา ถึงเวลาแล้ว พระเจ้าเสือประกาศเมื่อเห็นว่าแม่ทัพเหล็กเริ่มหมดแรงจากการต่อสู้ เราไม่สามารถปล่อยให้พระเทพราชาต่อสู้เพียงลำพังได้ เขาตัดสินใจและนำทุกคนเข้าร่วมต่อสู้เพื่อหยุดยั้งแม่ทัพเหล็กและกลุ่มของเขา เมื่อพระเจ้าเสือและเพื่อนของเขาเข้าร่วมการต่อสู้ ฟ้าก็เปลี่ยนสีสายฟ้าเริ่มแล่นเข้าสู่สนามรบด้วยความแรงที่ไม่มีใครคาดคิด ทุกคนรู้สึกได้ถึงพลังที่เพิ่มขึ้นในสนามรบ เมื่อพระเจ้าเสือและเพื่อนของเขาเข้าร่วมสนามรบ อุณหภูมิในบริเวณนั้นกลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจากพลังของพระเทพราชาและลาวาที่ปะทุออกมา พระเจ้าเสือยืนอยู่ข้างขุนสิงห์และโกษาปาน ขณะที่พวกเขาเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กับแม่ทัพเหล็กและแม่ทัพอีกห้าคน ตอนนี้เรามีจุดแข็งเพิ่มขึ้นแล้ว พระเจ้าเสือพูดด้วยความมั่นใจขณะที่สายฟ้าสว่างจ้าและพุ่งออกมาจากมือของเขา มาทำให้พวกเขาเห็นถึงพลังของเรา เราจะต้องร่วมมือกัน ขุนสิงห์กล่าวอย่างหนักแน่น ให้ข้าจัดการกับแม่ทัพเหล็กข้าเชื่อว่าข้าสามารถเอาชนะเขาได้ แล้วข้าจะรับมือกับแม่ทัพอีกห้าคน โกษาปานยิ้มเล็กน้อยขณะที่เขาใช้พลังน้ำแข็งเตรียมพร้อมในการต่อสู้ อย่าลืมใช้ skill ของพวกเราให้เต็มที่ สีปราดแนะนำขณะที่เขายืนอยู่ข้างๆเตรียมที่จะใช้ skill กวีเพื่อสร้างความสับสนให้กับศัตรู การต่อสู้เริ่มขึ้นอีกครั้งเมื่อพระเจ้าเสือปล่อยพลังสายฟ้าที่พุ่งตรงไปยังแม่ทัพเหล็ก รับมือกับสายฟ้านี้ เขาตะโกนขณะที่พลังฟ้าร้องดังกึกก้องไปทั่วสนามรบ แม่ทัพเหล็กใช้ skill เหล็กของเขาในการสร้างกำแพงเหล็กขึ้นมาเพื่อป้องกันการโจมตี ขณะที่พระเทพราชายังคงใช้ลาวาและช้างลาวาโจมตีเป็นระยะระยะ แม่ทัพเหล็กพยายามตอบโต้ด้วยการใช้พลังเหล็กของเขา สร้างแรงกดดันให้กับพระเจ้าเสือ เจ้าคิดว่าจะเอาชนะข้าได้หรือ เขาพูดด้วยน้ำเสียงท้าทายขณะที่เขายกมือขึ้นเพื่อโจมตี ในเวลาเดียวกันขุนสิงห์ก็เริ่มต่อสู้กับแม่ทัพเหล็ก โดยใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์และโล่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาปะทะกันด้วยความดุเดือด ข้าไม่กลัวเจ้า เขาตะโกนขณะที่เขาเข้าหาแม่ทัพเหล็กด้วยการโจมตีอย่างรวดเร็ว หากเจ้าไม่กลัวข้าก็จะทำให้เจ้าต้องกลัว แม่ทัพเหล็กตอบโต้โดยใช้พลังเหล็กในการโจมตีอย่างรุนแรง ในขณะเดียวกันโกษาปานก็ใช้ skill น้ำแข็งของเขาในการต่อสู้กับแม่ทัพอีกห้าคน เขาปล่อยน้ำแข็งออกมาปกคลุมสนามรบเพื่อหยุดยั้งการเคลื่อนไหวของพวกเขา จงติดอยู่ในน้ำแข็งนี้ เขาตะโกน แต่แม่ทัพทั้งห้าคนก็ไม่ยอมให้โกษาปานทำสำเร็จ โดยพวกเขาใช้พลังของตัวเองในการทำลายคลื่นน้ำแข็งและโจมตีตอบโต้ เราจะต้องร่วมมือกันเพื่อหยุดยั้งพวกเขา พระเจ้าเสือตะโกนขณะที่เขาและเพื่อนๆรวมพลังกันในการโจมตีด้วย skill ของพวกเขา ข้าจะไม่ยอมให้พวกเจ้าได้ชัย พระเทพราชากล่าวขณะที่เขาใช้ลาวาและช้างลาวาโจมตีเข้าหาศัตรู เสียงคำรามขององค์การต่อสู้ดังสะท้อนไปทั่วอยุธยา จนผู้คนในเมืองต่างต้องหาที่หลบภัยจากความรุนแรงที่เกิดขึ้น เราต้องเอาชนะให้ได้ พระเจ้าเสือกล่าวด้วยความมุ่งมั่น ขณะที่เขาส่งสายฟ้าไปที่แม่ทัพเหล็กอีกครั้ง พลังสายฟ้าทะลุทะลวงทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่ในขณะเดียวกันแม่ทัพอีกห้าคนก็ไม่ยอมแพ้พวกเขารวมพลังกันและโจมตีด้วยความรุนแรง ทำให้สนามรบเต็มไปด้วยความโกลาหล เราไม่สามารถยอมแพ้ได้ ขุนสิงห์ตะโกน เราจะต้องต่อสู้จนกว่าจะถึงที่สุด ขณะที่การต่อสู้ดำเนินต่อไปฟ้าดินสั่นสะเทือนราวกับว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโลกนี้ต่างรู้สึกถึงพลังที่หลอมรวมอยู่ในสนามรบแห่งนี้ การต่อสู้ในสนามรบยังคงดุเดือดขึ้นทุกขณะ ขณะที่เสียงคำรามและการปะทะกันของพลังธาตุต่างๆสร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณอยุธยา การรบระหว่างพระเทพราชากับแม่ทัพเหล็กยังคงดำเนินต่อไป ท่ามกลางความโกลาหลที่เกิดขึ้น มีทั้งแรงกดดันและพลังอันยิ่งใหญ่ของแม่ทัพทั้งห้า เราไม่สามารถให้พวกเขาผ่านเข้ามาได้ พระเจ้าเสือตะโกนขณะที่พลังสายฟ้าพุ่งออกมาเป็นระยะระยะเพื่อหยุดยั้งการโจมตีของศัตรู ในระหว่างนั้นขุนสิงห์พบว่าตนเองอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด เขาต่อสู้กับแม่ทัพเหล็กอย่างเข้มข้น ขณะที่โล่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาป้องกันการโจมตีของเหล็กที่พุ่งเข้ามา เจ้าคิดว่าจะหยุดข้าได้ด้วยอาวุธที่โบราณเช่นนี้หรือ แม่ทัพเหล็กกล่าวด้วยเสียงเย้ยหยัน ขณะที่เขาเปลี่ยนรูปร่างของเหล็กให้กลายเป็นหอกที่พร้อมจะโจมตี ข้าไม่กลัว ขุนสิงห์ตอบด้วยความมั่นใจ ดาบศักดิ์สิทธิ์ของข้าจะเป็นเครื่องพิสูจน์ เขาปล่อยพลังออกมาอย่างเต็มที่ฟันไปที่แม่ทัพเหล็กด้วยความแรงสูง แต่แม่ทัพเหล็กก็สามารถใช้พลังเหล็กของเขาในการป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในเวลาเดียวกันโกษาปานก็ยังคงต่อสู้กับแม่ทัพทั้งห้า เขาใช้ skill น้ำแข็งในการสร้างกำแพงเพื่อหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรู แต่การโจมตีจากพวกเขาก็ทำให้เขาต้องถอยกลับอยู่เรื่อยๆ พวกเจ้าไม่สามารถหยุดข้าได้ หนึ่งในแม่ทัพกล่าวขณะที่พวกเขารวมพลังในการโจมตีครั้งใหญ่ เสียงการปะทะกันทำให้ฟ้าดินสั่นสะเทือน ยิ่งเพิ่มความโกลาหลให้กับการต่อสู้ ทุกคนรู้สึกถึงพลังที่มาจากการต่อสู้ ทำให้ผู้คนในอยุธยาต้องหาที่หลบภัยจากความโกลาหลนี้ เราต้องรวมพลังกัน พระเจ้าเสือตะโกน มาร่วมมือกันเพื่อขับไล่ศัตรูออกไป ข้าจะใช้ skill ฟื้นฟูเพื่อช่วยทุกคน สีปราดกล่าวขณะที่เขาเริ่มใช้พลังจิตวิญญาณของเขาในการฟื้นฟูพลังให้กับเพื่อนร่วมทีม ทุกคนต้องต่อสู้จนถึงที่สุด พระเทพราชากล่าวขณะที่เขายกมือขึ้นเพื่อเรียกช้างลาวาออกมาอย่างไม่จำกัด ช้างลาวาที่ปะทุออกมาได้ไม่จำกัดทำให้สนามรบเต็มไปด้วยความร้อนและพลัง ช้างลาวาเข้าร่วมต่อสู้ในการโจมตีศัตรู ทำให้การต่อสู้เพิ่มความเข้มข้นขึ้นไปอีก หากพวกเจ้าไม่ยอมแพ้ข้าจะใช้พลังของข้าเพื่อทำลายทุกคนที่ขวางหน้า แม่ทัพเหล็กกล่าวด้วยความโกรธแสดงให้เห็นถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของเขา การต่อสู้จะต้องจบลงที่นี่ พระเจ้าเสือตะโกนขณะที่พลังสายฟ้าของเขารวมตัวกัน เตรียมพร้อมจะปลดปล่อยพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วการโจมตีครั้งใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้น ฟ้าร้องคำรามขณะที่พระเจ้าเสือปล่อยพลังสายฟ้าไปยังแม่ทัพเหล็กและแม่ทัพทั้งห้า แรงกระแทกสร้างคลื่นพลังที่น่าหวาดกลัว ทำให้สนามรบสั่นสะเทือน การต่อสู้ยังคงดุเดือดขณะที่พลังธาตุระเบิดออกมาและฟ้าดินสั่นสะเทือน จนทุกคนรู้สึกได้ถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้น พระเทพราชาและแม่ทัพเหล็กยังคงต่อสู้กันอย่างไม่ยอมแพ้ พร้อมกับเสียงคำรามที่กึกก้องไปทั่วอยุธยา ข้าไม่สามารถยอมแพ้ได้ ขุนสิงห์กล่าวด้วยความมุ่งมั่นขณะที่เขาใช้พลังเต็มที่เพื่อเอาชนะแม่ทัพเหล็ก เราจะต้องต่อสู้เพื่ออยุธยา โกษาปานกล่าวขณะที่เขายืดตัวขึ้นพร้อมกับพลังน้ำแข็ง จนกว่าฝ่ายศัตรูจะล่าถอย ในสนามรบที่ถูกไฟและฟ้าผ่าเปล่งประกาย พระเจ้าเสือและผู้ร่วมทีมกำลังต่อสู้กับแม่ทัพเหล็กและแม่ทัพทั้งห้าที่เข้ามาเพิ่มเติม การต่อสู้ได้ก่อตัวขึ้นอย่างดุเดือด ภายในสนามรบมีแต่เสียงคำรามของพลังธาตุและเสียงรัวของอาวุธที่กระทบกัน จงสูญสิ้นไป แม่ทัพเหล็กตะโกนขณะที่เขารวบรวมพลังเหล็กในมือ สร้างรูปแบบเหล็กที่สวยงามแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ข้าไม่กลัวเจ้า พระเจ้าเสือกล่าวด้วยความมั่นใจ ขณะที่พลังสายฟ้าของเขาลุกโชน พวกเราจะปกป้องอยุธยา แม่ทัพเหล็กพุ่งเข้าหาพระเจ้าเสือ แต่ก่อนที่จะถึงตัวพระเทพราชาก็ใช้พลังลาวาเรียกช้างลาวาขึ้นมาอีกครั้ง ช้างลาวาใหญ่โตพุ่งเข้าชนแม่ทัพเหล็กอย่างแรง ทำให้เกิดแรงระเบิดที่ทำให้ทุกคนในสนามรบต้องหยุดชะงัก หากพวกเจ้าไม่ยอมแพ้ข้าจะไม่ยั้งมือ แม่ทัพเหล็กกล่าวและพยายามฟื้นฟูพลังของเขาอีกครั้ง ในขณะเดียวกันขุนสิงห์และโกษาปานร่วมกันตั้งรับการโจมตีจากแม่ทัพอีกคน หนึ่งในแม่ทัพที่มีทักษะด้านน้ำและการควบคุมความเร็วในการโจมตี ขุนสิงห์ใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ของเขาและสร้างการป้องกันที่มั่นคง แต่ก็ไม่สามารถหยุดการโจมตีของศัตรูได้ หลบ โกษาปานตะโกนขณะที่เขาสร้างน้ำแข็งขึ้นมาป้องกันการโจมตีจากแม่ทัพ เสียงกระแทกที่ดังก้องไปทั่วขณะที่แม่ทัพเหล็กโจมตีพระเทพราชาอย่างไม่หยุดหย่อน สัญญาณขององค์การต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เราไม่สามารถยอมแพ้ พระเทพราชากล่าวขณะที่เขาหลบการโจมตีอย่างรวดเร็ว อยุธาต้องไม่ตกอยู่ในมือของพวกเขา แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นขณะที่พวกเขากำลังต่อสู้แม่ทัพที่ห้าของฝ่ายศัตรูเดินเข้ามาในสนามรบเขามีรูปร่างสูงใหญ่พร้อมพลังอำนาจที่ไม่เหมือนใครพลังที่เขาใช้สามารถควบคุมพื้นดินให้สั่นสะเทือน ข้าคือแม่ทัพพื้นดินเขากล่าวเสียงดังก้องขณะที่พลังดินของเขารวมตัวกันทำให้เกิดการสั่นสะเทือนที่ทำให้พื้นแอร์ตกออก ระวังขุนสิงห์ตะโกนขณะที่เขาสังเกตเห็นว่าแม่ทัพพื้นดินกำลังเตรียมโจมตี เราจะหยุดพวกเขาที่นี่พระเจ้าเสือกล่าวขณะที่เขารวบรวมพลังสายฟ้าเสียงคำรามของฟ้าดินยังคงกึกก้องขณะที่การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปจนกระทั่งพลังธาตุต่างๆรวมตัวกันทำให้เกิดพลังที่เหนือจินตนาการ นี่คือจุดจบแม่ทัพเหล็กกล่าวขณะที่เขาพยายามยกระดับการโจมตีและเพิ่มพลังในการต่อสู้ ทันใดนั้นฟ้าก็เริ่มมืดมิดลงทำให้บรรยากาศในสนามรบเต็มไปด้วยความกดดัน เราไม่สามารถถอยหลังได้พระเทพราชาตะโกนขณะที่เขาเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีครั้งสุดท้าย อัญเชิญช้างลาวาพระเทพราชาเรียกช้างลาวาออกมาอย่างไม่จำกัดอีกครั้งช้างลาวาขนาดมหึมาก้าวเข้ามาในสนามรบท่ามกลางความร้อนที่ลุกไหม้ เราจะไม่ยอมให้ใครทำลายบ้านเมืองของเราพระเจ้าเสือกล่าวและนำพลังสายฟ้าเข้ามาผสมผสานกับพลังลาวาสร้างเป็นการโจมตีที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ เสียงระเบิดที่เกิดขึ้นทำให้พื้นดินสะเทือนอย่างรุนแรงพลังทั้งหมดพุ่งเข้าหาแม่ทัพเหล็กและแม่ทัพทั้งห้าอย่างไม่หยุดหย่อน ร่วมมือกันขุนสิงห์ตะโกนสร้างพลังจากผู้ร่วมทีมทั้งหมดในขณะที่พลังธาตุประสานกันเพื่อสร้างการโจมตีครั้งสุดท้าย นี่คือการต่อสู้เพื่ออนาคตของเราพระเทพราชาอุทิศพลังทั้งหมดเพื่อหยุดยั้งศัตรูการต่อสู้ที่ระเบิดขึ้นทำให้ท้องฟ้าสีดำเริ่มสะท้อนสีสันของพลังธาตุต่างๆพวกเขารวบรวมพลังของตนและปล่อยออกมาในรูปแบบที่เข้มข้นที่สุดดังการต่อสู้ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของอยุธยา นี่คือการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดพระเทพราชากล่าวด้วยเสียงดังก้องขณะที่เขาใช้พลังลาวาอัญเชิญช้างลาวามากมายเข้ามาช่วยเหลือ ช้างลาวาเคลื่อนที่ไปในสนามรบทิ้งร่องรอยของความร้อนที่รุนแรงไว้เบื้องหลังพวกเขาเตรียมพร้อมที่จะพุ่งเข้าชนแม่ทัพเหล็กและแม่ทัพทั้งห้า พลังของพวกเจ้าไม่สามารถต้านทานได้แม่ทัพเหล็กกล่าวขณะที่เขายกมือขึ้นและสร้างกำแพงเหล็กขนาดใหญ่เพื่อป้องกันการโจมตีของช้างลาวา เราจะทำลายกำแพงนี้พระเจ้าเสือกล่าวขณะที่พลังสายฟ้าของเขาพุ่งออกมาและทำลายกำแพงเหล็กอย่างราบคาบ ในขณะเดียวกันขุนสิงห์และโกษาปานใช้ทักษะของตนในการโจมตีศัตรูขุนสิงห์ใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์สร้างพลังอันมหาศาลขณะที่โกษาปานเรียกพลังน้ำมาใช้เพื่อสร้างหลุมอากาศและการโจมตีด้วยน้ำแข็งพุ่งเข้าหาแม่ทัพอีกคน พวกเราต้องร่วมมือกัน โกษาปานกล่าวขณะที่เขาสร้างน้ำแข็งพุ่งเข้าหาแม่ทัพเหล็ก แต่แม่ทัพเหล็กไม่ยอมแพ้เขาใช้พลังเหล็กควบคุมรูปแบบของโลหะได้ตามใจทำให้การโจมตีของโกษาปานไม่มีผลกระทบ เจ้าคิดว่าจะหยุดข้าได้ง่ายๆหรือ แม่ทัพเหล็กกล่าวอย่างเย้ยหยันขณะที่เขายกระดับการโจมตีและพุ่งเข้าใส่พระเทพราชา ไม่ พระเทพราชากล่าวเสียงดังขณะที่เขาใช้พลังลาวาอัญเชิญช้างลาวาอีกครั้ง ช้างลาวาเคลื่อนที่เข้าใกล้แม่ทัพเหล็กอย่างรวดเร็ว เสียงคำรามที่ดังขึ้นจากการต่อสู้ทำให้ฟ้าดินสั่นสะเทือนอีกครั้ง แม่ทัพทั้งห้าไม่ยอมแพ้พวกเขาร่วมมือกันโจมตีพระเทพราชาและพระเจ้าเสืออย่างไม่หยุดหย่อน เราต้องระวัง ขุนสิงห์ตะโกนขณะที่เขาเห็นการโจมตีที่มาจากแม่ทัพพื้นดินที่พยายามทำให้สนามรบสั่นสะเทือน เสียงคำรามของฟ้าผ่าดังก้องไปทั่ว ขณะที่การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป พระเทพราชาใช้พลังลาวาและอัญเชิญช้างลาวาออกมาไม่จำกัด ทำให้สนามรบเต็มไปด้วยลาวาและความร้อนที่แทบจะทำให้ศัตรูไม่สามารถเข้าใกล้ได้ พวกเราไม่สามารถถอยหลังได้ พระเจ้าเสือกล่าวขณะที่เขารวบรวมพลังสายฟ้าอีกครั้ง เราจะต้องชนะ เสียงขององค์การระเบิดที่ดังสนั่นตามมาพร้อมกับพลังสายฟ้าที่พุ่งเข้าหาศัตรูอย่างรุนแรง ทำให้แม่ทัพเหล็กและแม่ทัพทั้งห้าต้องพยายามป้องกันตัวอย่างสุดชีวิต ข้าจะไม่ยอมให้เจ้ายืนอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไป แม่ทัพเหล็กกล่าวขณะที่เขายกระดับการโจมตีพยายามใช้พลังเหล็กทั้งหมดเพื่อหยุดพระเทพราชา แต่ทุกอย่างไม่ง่ายอย่างที่คิดพระเทพราชาใช้พลังทั้งหมดในการสร้างกำแพงลาวาที่ช่วยป้องกันการโจมตี นี่คือการต่อสู้ที่เหนือกว่าทุกสิ่ง พระเทพราชากล่าวขณะที่เขาใช้พลังลาวาอัญเชิญช้างลาวาและสร้างพลังที่ไม่มีวันสิ้นสุด ชาวบ้านที่เห็นการต่อสู้จากไกลต่างพากันสวดมนต์ขอให้พระเทพราชาและพระเจ้าเสือชนะการต่อสู้ พวกเขารู้ดีว่านี่คือการต่อสู้ที่อาจเปลี่ยนแปลงอนาคตของอยุธยาไปตลอดกาล ข้าจะไม่ยอมแพ้ พระเจ้าเสือกล่าวขณะที่พลังของเขารวมตัวกันและพุ่งเข้าสู่ศัตรูอย่างรวดเร็ว